รายการรวมใจเป็นหนึ่งเพื่อใต้สันติสุข โดยศูนย์สันติสุข กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า นำเสนอ พระราชดำรัสและพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ข้าวที่ออกเป็นสีลักษณะนี้ เป็นข้าวที่มีประโยชน์ อย่างข้าวกล้อง คนไทยส่วนใหญ่ไม่ค่อยกินกัน เพราะเห็นว่าเป็นข้าวของคนจน ข้าวกล้องมีประโยชน์ ทำให้ร่างกายแข็งแรง ข้าวขาวเม็ดสวย แต่เขาเอาของดีออกไปหมดแล้ว มีคนบอกว่า คนจนกินข้าวกล้อง เรากินข้าวกล้องทุกวัน เรานี่ก็คนจน กระแสพระราชดำรัสในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พุทธศักราช 2541 Baras daripada cara ini adalah baras yang berguna. Kebanyakan orang tidak makan nasi coklat kerana itu adalah perkara buruk. Baras coklat membuat anda kuat. Biji baras putih adalah cukup baik, tetapi dia pergi. Orang mengatakan bahawa orang miskin makan nasi coklat. Setiap hari kami makan nasi coklat. Kami begitu miskin. Dalam ucapan Sri Paduka Baginda Raja. Era Buddha, era Boza, 2541. การพัฒนาชนบทเป็นงานที่สำคัญ เป็นงานที่ยาก เป็นงานที่จะต้องทำให้ได้ด้วยความสามารถ ด้วยความเฉลียวฉลาด คือทั้งเฉลียวและฉลาด ต้องทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ มิใช่มุ่งที่จะหากินด้วยวิธีการใดๆ ใครอยากหากิน ขอให้ลาออกจากตำแหน่งไปทำการค้าดีกว่า เพราะผิดพลาดไปแล้ว บ้านเมืองเราจะล่มจม และเมื่อบ้านเมืองของเราล่มจมแล้ว เราอยู่ไม่ได้ ก็เท่ากับเสียหมดทุกอย่าง พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานแก่คณะผู้บริหารเร่งรัดพัฒนาชนบท ระดับผู้ว่าการจังหวัด 19 มิถุนายน 2512 Pembangunan kawasan luar bandar merupakan satu tugas yang besar, satu tugas yang sukar adalah yang perlu dilakukan dengan keupayaan melalui kebijaksanaan, ialah perseptif dan bijak untuk melakukan dengan ikhlas, tidak bertujuan untuk menjadi tricky dengan apa-apa cara. Siapa yang mau tricky diminta untuk meletak jawatan dan buat perdagangan, kerana kesilapan akan merosakkan negara kita. Apabila rosak negara kita tidak duduk, ia adalah kehilangan segala-galanya. Bimbingan diraja diberikan kepada pentadbir pembangunan kawasan luar bandar tahap pengelola wilayah 19 มิถุนายน 2512. เด็กเป็นผู้ที่จะรับช่วงทุกสิ่งทุกอย่างต่อจากผู้ใหญ่ รวมทั้งภาระรับผิดชอบในการธำรงรักษาความผาสุกสงบของประชากรโลก ดังนั้นเด็กทุกคนจึงสมควรที่จะต้องได้รับการอบรมเลี้ยงดูอย่างถูกต้องเหมาะสม ให้มีความสามารถสร้างสรรค์ประโยชน์ต่างๆ พร้อมทั้งการฝึกหัดขัดเกลาความคิดจิตใจให้ประณีต ให้มีความศรัทธามั่นคงในคุณธรรมความดี มีความประพฤติเรียบร้อยสุจริต และมีปัญญาฉลาดแจ่มใสในเหตุผล พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานในโอกาสปีเด็กสากล 1 มกราคม 2522 Kanak-kanak yang akan mewarisi segala-galanya daripada orang dewasa dan juga bertanggungjawab untuk memelihara keamanan penduduk dunia. Jadi setiap kanak-kanak yang patut dipupuk dengan baik untuk dapat mewujudkan faedah latihan halus membersihkan minda, percaya dalam kebaikan, tingkah laku jujur, jelas dan pintar dan bijak dalam alasan. Perkataan diraja yang diberikan pada kesempatan antarabangsa kanak-kanak 1 มกราคม 2522. การพัฒนาประเทศจำเป็นต้องทำตามลำดับขั้น ต้องสร้างพื้นฐาน คือ ความพอมี พอกิน พอใช้ ของประชาชนส่วนใหญ่เบื้องต้นก่อน โดยใช้วิธีการและอุปกรณ์ที่ประหยัด แต่ถูกต้องตามหลักวิชาการ เมื่อได้พื้นฐานมั่นคง พร้อมพอสมควรและปฏิบัติได้แล้ว จึงค่อยสร้างความเจริญและฐานะทางเศรษฐกิจขึ้นสูงโดยลำดับไป พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ 18 กรกฎาคม 2517 Negara-negara maju perlu mengikuti langkah-langkah untuk menubuhkan asas ialah cukup orang awam dulu dengan menggunakan kaedah dan bahan-bahan yang berjimat cermat, tetapi sah secara teorinya. Apabila boleh asas stabil dengan amalan yang cukup, kemudian mewujudkan kemakmuran ekonomi kenaikan semakin keras. Bimbingan Diraja Majlis Pengijazahan เกษตรศาสตร์ Universiti 18 กรกฎาคม 2517 ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์สันติสุข กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า โทรศัพท์ 073 452 535